วันนี้เราก็จะมาเล่นแมปวันหยุดเรื่องราวนะคะ ไม่ได้ลงคลิปเล่น Roblox นาน รอกัน นานไหมคะ คือทุกคน คนที่อย่าเพิ่งดราม่ากันนะ ไอเรื่องพยาบาลบ้า มันจะมีต่อถึง EP 5 แต่เรายังสร้างไม่เสร็จนะ ก็ต้องรอนะ เดี๋ยวลองมาทำไปเราไปเล่นกัน เดี๋ยวเราจะไปประตูไหนดีอะ เราขอ ประตูนี้ก็แล้วกัน เข้ามาแล้ว เอ้า โอเค โอเค เอ๊ะ เออ นี่ไง คนเริ่มทยอยกันมาแล้ว เออ เอา อ้าว งั้นเราไปประตูอื่น เอ๊ะ เราจะประตูเดิม ประตูเดิม ประตูเดิม นี่คนเริ่มเยอะแล้ว อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เราเผลอกดออกจากประตูอ่ะ เออ เอา เกมบั๊กเลยวะเนี่ย คลิปอย่า error นะ เอาเราขึ้นไม่ทัน ถ้าคลิป error นี่คือเราต้องมาตัดต่อใหม่เลยนะ เฮ้ย เราไม่อยากให้คลิปมัน error อะ เฮ้ย ใจจริงคืออยากเปิดหน้ามากเลย เออ อันนี้แหละ เออ พอละ โอเค ไปกันเลย อยากเปิดหน้า อยากให้ทุกคนได้เห็นสีหน้าเราตอนเล่นอะ มาละ ที่นั่งเรา 9D เหรอ 9D ตรงไหนอะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ที่นั่งข้างเธอคนนี้เหรอ นี่ นั่ง 9D เออ รู้แล้ว รู้แล้ว ฉันนั่งนี่ เออ นั่งแล้ว นั่งแล้ว ใครนั่ง 9C อ่ะ เธอ นี่ที่นั่งเธอไม่ใช่หรอ คือเสียงดนตรีประกอบฉากในเนี้ยมันแบบมันดีมากเลยอะ แต่เราไม่อยากเปิดเสียงเรากลัวติดลิขสิทธิ์แล้วมันไม่ให้ลง เราก็เลยปิดเสียงแต่ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเสียงเป็นยังไงก็ ไปลองเล่นแบบนี้ดูนะทุกคน เสียงมันแบบพอได้ฟังแล้วมันรู้สึกผ่อนคลายไงไม่รู้อะ แบบมันดื้อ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 อะไรเงี้ย 5 4 3 2 1 0เครื่องบินกำลังจะออกเดินทางแล้วทุกคน มีตรงหน้าต่างไหม อ่ะนั่นไงนั่นไง เครื่องกำลังออกเดินทางนะคะ นายนายอย่าลุกออกจากที่สิ เครื่องบินออกแล้วนะ เราไม่รู้ว่าถ้าเกิด ไปนั่งที่นั่งอื่นอ่ะ มันจะให้นั่งไหม ไม่น่าให้นั่งอ่ะ เรานั่งไม่ได้ไง โห ไม่มีใครนั่งเลย เดี๋ยวทำไมคนนั้นเขาเลือดลดอ่ะ น่ะคนเนี้ย ทำไมเขาเลือดลด เขาทำอะไร ซื้อไฟฉาย30 บาท แต่ตอนนี้คือเราเหลือ1 Robux พูดจริง เออ เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วคนที่นั่งข้างเราล่ะ อย่าบอกนะว่าออกไปแล้ว ออกแมปแล้วเหรอ คืออะไรอ่ะ ใครเป็นอะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ เราว่าที่ดีที่สุดคือเราควรนั่งก่อนไหมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยฮะฮะ ทุกคนอย่าบูลลี่เสียงเรานะ เสียงเราตอนนี้คือปัญญาอ่อนมาก เพราะเราไม่รู้ว่าจะพูดอะไร อ๋อเอ๊ะเอ๊ะอะอะ ทุกคนบูลลี่เสียงเราได้ โอ้ยทุกคนตกใจจริง ปีศาจมันตรงนั้นเหรอ แต่ปีศาจมีตัวเดียวไม่เหมือนใน map Daycare อะ ใน map Daycare ที่มันแบบมี2-3ตัวอะไรทีเดียวยกพวกมาเลย เฮ้ยนาย นายฉลาดตรงนี้ปลอดภัยมาก เนี่ยแอร์ก็มาข้างหลังนี้เหมือนกัน แอร์ไม่ช่วยอะไรเลยเหรอผู้โดยสารกำลังเดือดร้อนอยู่เนี่ย เฮ้ยเลือดเราลดไปขีดนึงอ่ะไม่มีอะไรให้กินเลยเหรอแอร์ My sugar daddy ทุกคน หวังว่าข้างหลังนี้จะปลอดภัยนะ แอร์ช่วยเราหน่อยสิ ตกใจหมด <gasps> เฮ้ยเรารอดล่ะทุกคน เรารอดเรารอดไปอ๋อนี่ไงคนที่นั่งข้างเราเขายังไม่ออกนะทุกคนเขายังอยู่นี่เราจำเขาได้ แอดเขาไหม โอเคหรือเขาเพื่อนเต็มแล้วหรือเปล่าวะ มีอะไรพิซซ่าเฮ้ยตอนนี้เลือดเราแบบเลือดเรายังเหลือเยอะอยู่เลยอะ คือลดไปแค่นิดเดียว เราก็เลยยังไม่อยากกิน เขาบอกว่า what o dos อะไรเนี่ยพิซซ่ามันบังอะทุกคน โอเค ทุกคนเวลาพนักงานมันพูดอะไรอะเราจะไม่ค่อยเห็น เอาไว้ตรงนี้ ฮะ เธอแย่งพิซซ่าเราเหรอ เรายังไม่ได้กินเลยอะ เธอเอาพิซซ่าเรามา อ้าว เฮ้ยนี่ เธอฉันไม่ฉัน เธอได้กินพิซซ่า ฉัน ไม่ได้กินอ่ะ เพราะฉันให้เพื่อน อ๋อแล้วคนนั้นหายไปอีกนะ คนบอกว่า โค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  ทุกคนช่วงนี้เราติดเสียงเจียเฟยอะ เกมมันจะดำเนินการต่อไปที่ไหนอีก เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน อยู่ๆเลือดลดเลย เฮ้ย เราเตรียมใส่เกราะอ่อนนี้ไว้เลย เพื่อนอะ เฮ้ย เครื่องบินจะตกปะเฮ้ย ทุกคนเลือดเราลดเลยอะ มันเป็นเพราะอะไรกันทำให้เลือดเราลด คนนี้บอกอ้า เขาบอกอะไรสักอย่าง เขาเจออะไรอะ เฮ้ยภาพมันเบลอทุกคน ทำไมเราตายเหรอ ไหนอะ เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราติดอยู่บนน้ำ ทำไงดีอะ มันเป็นน้ำกรดเหรอ เฮ้ย คือตอนนี้ไม่มีอะไรกินเลยอะหมดตัวแล้วอะอ๋อ คือตอนนั้นอะเขาเก็บพิซซ่าไปไง เฮ้ย คือตอนนี้เลือดแดงเลยอะ เกือบ เกือบแล้วกู อ้าวแล้วเพื่อนคนที่นั่งกับเรามาล่ะ เขาออกแล้ว แวบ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 แค่สีตี เราไม่กล้ากระโดดลงไปเลยตอนนี้ เฮ้ย ข้างหน้ามีเกราะ มีเกราะนะคะ เฮ้ย คนนี้บอกว่า shark เจอฉลามเหรอ ไหนฉลาม เฮ้ย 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 ทุกคน เราต้องไปตานั่นไง shark อยู่ตรงนั้นนะทุกคน shark อยู่ตรงนั้น เอออ้า โอ้ย เกือบตายอะเราจะตายไหมทุกคนถามจริง เราจะตายไหมฮะ เราจะตายไหม อิจฉาคนที่มีเลือดเยอะๆอะ คนที่เลือดเขียว เขาทำไง หรือว่าเขาปฐมพยาบาลเออได้แล้วเฮ้ยคือแบบเลือดแดงแจ๋เลยใครเลือดเขียววะ ไหนอะเมื่อกี้ไม่มีใครเลือดเขียวสักคน นั่นไง shark ตามมาแล้ว เลือดแดงแจ๋อยู่ คนเดียว ไม่คนเดียวหรอกมั้งเขาไปไหนกันหมด อ๋ออยู่นู่น โห แล้วเราก็เดินมาสักไกลเลยวาราตีอ๋อ ที่มันพาเรามาคือเศษเครื่องบินเหรอ What เพื่อนที่มีพิซซ่าคือแบบ แก ถือทั้งตัวไม่มีอะไรแล้วนะ หัวใจเท่าไหร่ 400 คืออยากได้มากเลย เฮ้ยมีร่มด้วยเหรอเขาเอาร่มไปทำอะไรวะหรือมันจะมีฝนกดไม่เอาฝนกดนะ เราจะตายแล้วทุกคน เฮ้ยเขาบอกว่าเขาจะให้เราไปกินอะไรอ่ะ เขาบอกอีทอะไรสักอย่าง อ่านไม่ทันเหมือนกัน เราก็มาโผล่ที่นี่ เขาจะพาเราไปกินอะไรอ่ะ คือแบบนี้เราก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเราจะกินดีเหรอ แอปเปิ้ลดูหน้าตามัน ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยน่าซวบเท่าไหร่เลยแอปเปิ้ล อะไร เขาจะให้เราเข้าถ้ำแน่เลย หรือไม่ก็ให้หนีฝนกด หรือว่ารอพระอาทิตย์ขึ้น โอ้ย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  ฮะ เขาจะให้เราทำอะไรก่อน แค่ให้เธอมีฉันว้ายฝนกด จริงด้
เสร็จยังนี่
ว ยยังไม่เสร็จ แวบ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 นั่นไง หาทำที่พักพิงก็เนี่ย มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเล่นแมปอื่นนะทุกคนแมปนี้มันยากๆยังไงไม่รู้อะ เดี๋ยวเราไปเล่นแมปอื่นแบบ เรามาเล่นอีกแมปหนึ่งแล้วมันเป็น แมปอะไรก็ไม่รู้เลือกเพลง สมบัติบรูโน่มาพิส กับ โดนา ไม ขอโทษนะไปอันนี้ดีกว่า ไดนาไม เฮ้ย คือทีมสีฟ้าเยอะกว่า ไดนาไมเยอะกว่า เฮ้ย ทำไมเราได้เป็นอันนี้อะทุกคน เฮ้ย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  ทีมสีแดงแข็งแข็งแกร่งเปล่า โหแล้วเราได้เป็นอันเนี้ย มันจะสู้อะไรเขาได้ มันสามารถซื้ออาวุธได้เหรอ แต่ตอนนี้คือเรามี0เหรียญ เออเอออืมอืมอืมนี่แน่ เออ คือเลือดเราเขียวอ่อน อ้าวฮ่าฮ่าหอย หอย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  yes อ่ะสีน้ำเงินชนะ ยังซื้ออะไรไม่ได้อ่ะ เกมจะเริ่มในไม่ช้า ต่อไปอะไรเนี่ย ฟังเพลง โอเค อันนี้เลือกเพลงแบบเลือกเพลงอะทุกคน เลือกเพลงเหรอ เด็กผู้ชายกับลูกับ สีชมพูดำไก่จิกจะตายบนปากอกอันนี้ก็แล้วกัน ไก่ อาอาฮะ ฮะไม่ชอบอาวุธนี้เลย อาวุธสีแดงเขาแบบ อุ้ยอันนี้มันมีอันนี้อ่ะเออฮะ ไม่หอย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  หอย หอย หอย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  เอาค่ะทีมตัวเอง วันนา นานา เอจิบจิบ อะจิบจิบ อะ น้ำเงินชนะอีกแล้ว เกมจะเริ่มในไม่ช้า ฟังเพลงละ โอ้โหยบั๊กเกมเกมบั๊ก เฮ้ยเราจะเข้าไปอ่ะ ก่อนที่เกมมันจะเริ่มอ่ะ ช่องว่างเปล่ากับได้โปรดได้โปรด อันนี้ดีกว่า ชอบนักร้องมาก ฮะ เฮ้ย แต่ก็ยังมีไอ้นี่อยู่ เออ เออ อีทีมสีฟ้า อย่าฆ่าทีมตัวเองสิ อีทีมสีฟ้า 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 อันนี้อาวุธเขาดีอ่ะ ชนะสีแดง เย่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  อ๋อ จะทำบลัก บลัก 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 อะไรนะ วิญญาณสีแดง อะไรของเธอ คือมันอาจจะเป็นคนอังกฤษ มันไม่ใช่คนไทยแล้วทุกคน เพราะเราเปิดโหมดภาษา อันนี้แหละ มีแมปที่มันคล้ายๆกับแบบนี้ไหม เดี๋ยวเราเล่นตัวนี้ ตอนนี้เรากำลังรอผู้เข้าแข่งขันอยู่ ทุกคนคือเรามาแมปใหม่แล้วนะ รออยู่ รอผู้เข้าแข่งขันอยู่ เลือกข้างเราจะดื่มที่หรือว่า <gasps> ก็อันนี้อยู่แล้วสิ อันนี้ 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 นี่ ใครจะไปชอบอันนั้นล่ะ ฮะ อะไรอ่ะ อีหยัง เฮ้ย มันมีแต่คนลุมฉัน ไม่รอดหรอก แวะ เดือดมาก หืม คุณอยู่ในทีมเรสตอนแล้วตอนนี้ น้ำเงินชนะ นั่นไง ทีมชนะมันไม่ชนะหรอกนะ ได้แค่ 10 บาท โอ้มา หาตั้งชื่ออุปกรณ์แฟชั่นเหรอ ตอนนี้เราใช้อาวุธอันนี้อ่ะ อยากใช้อาวุธอื่นบ้าง เรากดชิปเล่นอยู่นี่ เฮ้ยคนนี้ skin สวยดีอ่ะเนี่ยหุ่นยนต์ด้วยอ่ะ เอาอะไรดี เดสดีกว่า สวยดี อ้ว ฮะ โอ้ยโหยหัว ตุย ตุยนะ อุ๊ย อีป้า มีเลือกอะไรบ้างเหมือนที่เราเลือกเพลง อันนี้อะไรไม่รู้ เรากำลังรอผู้เข้าแข่งขัน อยู่ คืออัดมัน22 นาทีละ แค่นี้ก่อนทุกคนนานมาก